หลานรักเราจะพยายามมาเริ่มจากทำขนมปังกัน ผสมนมและก็แป้งในชาม จากนั้นก็ตอกไข่2 ฟอง คนๆๆวางไว้ข้างๆก่อน เอาเครื่องปั่นออกมา ใส่ผักโขมลงไป แบบนี้แหละ ทีนี้ก็เปิดเครื่องปั่น พอผักโขมปั่นของเราพร้อมแล้วก็เทลงในแป้ง แป้งก็พร้อมแล้วเหมือนกัน เทผักโขมลงไป และก็ผสมให้เข้ากัน แป้งผักโขมของเราพร้อมแล้วจ้า เดี๋ยวเราจะอบขนมปังกันโรยงาเล็กน้อย และเอาไปเข้าเตาอบ และอย่าลืมจับเวลาด้วย เยี่ยมมาก ทีนี้ก็หลับได้สักงีบหนึ่ง คุณย่าหลับจริงๆเหรอ ช่างเถอะ เดี๋ยวฉันแสดงสูตรเบอร์เกอร์ของฉันให้ทุกคนดู ฉันไม่ต้องการขนมปังแบบนี้ ต้องลดขนาด และทำเป็น mini bun นี่แหละคนละเรื่องเลย ต่อไปก็ใส่ผักสลัด มะเขือเทศ และก็มาทำมินิเนื้อย่างกัน ย่างให้สุกทั้งสองด้าน สมบูรณ์แบบ จากนั้นเอาเนื้อมาวางที่เบอร์เกอร์ ตามด้วยชีส กลิ่นหอมเหลือเชื่อ จากนั้นราดซอสมะเขือเทศ ปิดด้วยขนมปังอีกชิ้นหนึ่งเหลือแค่ต้องยึดมันด้วยไม้ และนี่คือหน้าของฉันเอง ต้องทำมินิเบอร์เกอร์อีก5 อัน เรียบร้อย โอ้ คุณย่าเสียงดังจัง เสียงนาฬิกานะ ขนมปังสุกแล้วกลิ่นหอมมาก เอาล่ะ แบ่งออกเป็น2 ชิ้น สมบูรณ์แบบ ใส่ผักกาดหอม มะเขือเทศ และต่อไปก็คืออะโวคาโด แบ่งออกเป็น2 ซีกแล้วก็หั่น สวยงาม วางชิ้นอะโวคาโดที่เบอร์เกอร์ ตามด้วยผัก rocket เหลือแค่ขนมปังอีกชิ้นหนึ่ง เบอร์เกอร์เพื่อสุขภาพของย่าพร้อมแล้ว เจนิสเป็นยังไงบ้าง โอ้ไม่นะ จะให้น้องกินแบบนั้นจริงๆเหรอ นึกอะไรดีๆได้แล้วฉันจะทำเบอร์เกอร์หนึบหนับ ฉันมีเยลลี่เบอร์เกอร์มากมาย ต้องแบ่งเป็นส่วนผสมต่างๆใส่ชาม เจ๋ง จากนั้นเอาไดร์เป่าผมมาและละลายทุกอย่าง ออกมาเร็วมากเลย ดูสิทุกคน สไลม์กัมมี่ของเราพร้อมแล้ว นี่คือสิ่งที่เราจะใช้ ออกมาเป็นเยลลี่เบอร์เกอร์ของจริง เรียบร้อย จูดี้ลองเลย โอ้โห เริ่มจากตรงไหนดีนะ เบอร์เกอร์สีเขียว สีสดใสจัง หนูไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลยอยากลอง อย่าแหยงมันมีแต่ผัก ไม่หนูไม่ชอบเลย ไม่เอา ไม่กินอีกแล้ว เอาล่ะนี่คืออะไร เจ๋งจัง มันคือเบอร์เกอร์หนึบหนับสุดยอด แต่ว่ามันเหนียวเกินไปอะรสชาติก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เหลือแค่ต้องลองมินิเบอร์เกอร์แล้ว แน่นอนเชฟเป็นคนทำ มันเล็กมาก แต่ก็น่ารักด้วย เจ๋งอะเชฟ นี่มันสุดยอดไปเลย เชฟเป็นผู้ชนะ หนูหยุดกินไม่ได้แล้ว เย้ฉันชนะ 1-0 ฉันคืออัจฉริยะ ในครั้งนี้ทำเค้กให้ด้วยนะคะ แน่นอน มันคือเมนูประจำตัวของฉัน มาเริ่มประกอบเค้กกัน ทุกชั้นต้องมีครีมเยอะๆ แบบนี้แหละ เมื่อประกอบเค้กเสร็จแล้ว สิ่งสำคัญก็คือหน้าตา บีบครีมช็อกโกแลตรอบๆ และจากนั้นก็เกลี่ยให้เรียบทำให้สวยงามและก็น่ากิน เอาฝามาครอบลงไปที่เค้ก ออกแรงกดให้สุด แบบนี้แหละ อยากเห็นใช่ไหมว่ามันเป็นยังไง เค้กวงกลมที่สมบูรณ์แบบ และต่อไปเอาโอริโอมา ตกแต่งโอริโอที่เค้ก และเราก็เพิ่มหัวเต่าน้อย และต้องมีครีมดอกไม้ให้ทั่วเค้ก ในตรงที่ไม่มีโอริโอนะ ออกมาเป็นเต่าที่น่ารักจริงๆ คุณย่าเป็นไงครับ ไม่เลวนะ แต่ย่าทำได้ดีกว่า ตัดเค้กที่เป็นส่วนเกินออก จากส่วนที่เราตัดออกไป เราจะเอามาทำหัวและก็หู มีหางด้วย เค้กของย่าจะเป็นรูปสัตว์ จากนั้นเอาช็อกโกแลตมา และต้องละลายมัน เมื่อช็อกโกแลตละลาย ให้ราดลงไปที่เค้ก ราดให้ทั่วเลย และทีนี้ก็เกลี่ยช็อกโกแลตให้ทั่วเค้ก หลังจากนั้น เราจะเอาฟองดองช็อกโกแลตมา มันคือสิ่งที่เราจะใช้ทำขนไก่ มันคือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เราลืมไม่ได้ น่ารักจริงๆ โอ้ ย่าชอบมาก และไก่ทุกตัวคนจะมีไข่เซอร์ไพรส์ แทนแทน ย่าทำได้แล้ว และพอใจกับผลลัพธ์นี้มาก โอ้ทำยังไงดีอะ ใช่แล้วฉันต้องการน้ำเชื่อมช็อกโกแลต ราดลงไปเลย ไม่มีคำว่ามากเกินไปจัดเต็ม เจ๋ง มันต้องอร่อยมากแน่ๆ ทีนี้ เอากระป๋องแช่แข็งมา แล้วก็ฉีดไปที่เค้ก ช็อกโกแลตจะเซ็ตตัวทันที และต่อไปฉันต้องการหูดูสิ หูเหมือนแมวน่ารักเลย ทำหน้าและดอกไม้ และอย่าลืมหนวดด้วยนะ เจ๋งจูดี้ ลองได้แล้ว บ้าไปแล้ว ทุกคนทั้งหมดทำเพื่อหนูจริงๆเหรอเนี่ย หนูอยากลองจากสิ่งนี้เลย มันคือเค้กรูปแมว ข้างในเป็นสีรุ้งด้วย อร่อยเหลือเชื่อ แต่ต้องลองชิ้นต่อไป หนูตัดสินใจแล้ว หนูจะลองเค้กนี้ที่เป็นเหมือนเต่า ตกแต่งด้วยโอริโออย่างเจ๋ง ตัวเค้กก็ ธรรมดาธรรมดา แต่ยังเหลือเค้กชิ้นสุดท้ายอยู่ มันคือเค้กไก่ เจ๋งอะมาลองชิมกัน ว้าว อร่อยมากๆเลย อะไรอยู่ตรงนั้นนะโอ้โห ไข่ช็อกโกแลต ข้างในมีอะไร ของเล่น สุดยอด หนูชอบ อร่อยมากเลยผู้ชนะก็คือคุณย่า จริงเหรอ โอ้ ขอบใจจ้ะหลานรักอย่างมีความสุขมาก ยินดีด้วย และครั้งนี้หนูอยากให้ทุกคนทำฮอทดอก หนูยังไม่อิ่มเลย โอ้ ไอเดียดีมาก ไปกันเลย ฉันต้องการขนมปัง แต่ว่าแค่ครึ่งเดียวนะ เจาะรูที่ขนมปัง เอาเนื้อขนมปังออก แบบนี้แหละทีนี้ก็บีบซอสมะเขือเทศและมัสตาร์ดลงไป ใช่แล้ว และไส้กรอกเสียบเข้าไปในขนมปัง สำเร็จ และนี่คือฮอทดอกชิ้นแรกในชีวิตฉัน และมันก็สมบูรณ์แบบ โอ้หลานรักเก่งมากจ้า ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวฉันแสดง master class ให้ทุกคนดู เอาขนมปังชิ้นยักษ์มา และแน่นอนไส้กรอกก็มโหฬาร กลิ่นหอมมาก จูดี้ต้องกินอิ่มแน่นอน ราดมัสตาร์ด และก็ซอสมะเขือเทศ ใช่แล้วใส่ลงไปเลย แล้วก็โรยหอมกรอบฮอทดอกออกมาน่าทึ่ง นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดที่ฉันเคยทำมาเลย โอ้โห ขนาดน่าทึ่งจริงๆ แต่ว่าย่าชอบทำแบบคลาสสิก ทำมันบด และปลาหมึก ที่ทำจากไส้กรอก จูดี้ชอบพวกมันมาก และตกแต่งด้วยผักชีลาว พร้อมแล้วจ้า จูดี้ลองสิ หนูพูดไม่ออกเลยฮอทดอกชิ้นใหญ่เหลือเชื่อ มาลองกันเถอะ อร่อยจังวิเศษ แล้วนี่คืออะไรอะ มาลองชิมกันไส้กรอกปลาหมึก ของโปรดเลย แต่ว่าหนูกินเป็นมื้อกลางวันบ่อยๆอะ อร่อยนะ แต่ว่าแล้วนี่คืออะไรอะ อ๋อ ก็งั้นๆน่ะตัดสินใจแล้วผู้ชนะก็คือเชฟ เปิดขวดแป้ง บีบใส่กระทะ ออกมาเป็นแพนเค้ก วางแพนเค้กที่ทำเสร็จแล้วใส่จาน เมื่อได้ปริมาณที่ต้องการแล้ว เราจะทำแพนเค้กให้เป็นหน้าสุนัข ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือสุนัขที่มีหูใหญ่ๆ เอานูเทลล่ามา ทานูเทลล่าที่หู เหมือนกับลูกสุนัขของเราที่มีขนสีน้ำตาล สุดยอด เยี่ยมมาก ทีนี้ก็เหลือแค่ติดตาเท่านั้น เรียบร้อยแล้ว แพนเค้กลูกสุนัขพร้อมแล้วจ้า ทำอะไรของเธอเนี่ยเฮ้อก็งั้นๆ เดี๋ยวย่าจะโชว์ผลงานให้ดู ย่าต้องการสตรอเบอรี่ หั่น และก็สร้างลูกหมาจากสตรอเบอรี่ ทำหน้าและก็ปอกคอจากบลูเบอรี่นะจ๊ะ เยี่ยมมาก ใส่สตรอเบอรี่เพิ่มอีกหน่อย จูดี้ดูสิว่าย่าทำอะไร นี่ โอ้โห เจ๋งมากเลยค่ะ แล้วฉันจะทำยังไงดีอะอ๋อจริงด้วย ฉันมีขนมปังปิ้ง ทาเนยถั่วกันแต่ว่าเอ้า หมดแล้วอะ โอเค ต้องหาทางอื่น ใช่แล้ว ฉันนึกออก มีเนยถั่วติดอยู่ที่หน้า เอามาทาที่ขนมปังปิ้งดีกว่า เยี่ยมมาก มันน่าจะเพียงพอที่จะวาดลูกหมาได้ โอ้จูดี้เอากล้วยกับสตรอเบอรี่ไปสิ มันน่าจะช่วยร้านได้นะ เยี่ยมมากขอบคุณค่ะคุณย่า ตาทำจากกล้วย จมูกสตรอเบอรี่ ตาและก็ปากช็อกโกแลต สุดยอด ทีนี้ก็ตัดนิดหน่อย นี่ไง และนี่ก็คือหู น่ารักจังเลย ลิลลี่ต้องถูกใจแน่ ออกมาน่ารักมากจ้ะลิลลี่ลองได้แล้ว แน่นอนค่ะ ทุกคนตั้งใจเพื่อหนูมากๆ งั้นจะเริ่มจากอันไหนดีนะโหลูกสุนัขน่ารักน่ารัก แต่ว่าอันนี้ดูไม่เหมือนที่สุดเลย งั้นหนูจะเริ่มจากอันนี้แล้วกัน มาลองกันเถอะ อ๋อมันก็เหมือนแค่ขนมปังธรรมดาทาเนยถั่วนะ แล้วมีอะไรอีกนะ โอ้โห ลูกหมาสตรอเบอรี่ สุดยอด เจ๋งอ่ะ โอ้แล้วนี่ล่ะ โอ้โห มาลองกันเถอะ อร่อยจังเลย โอ้ มันคือแพนเค้กช็อกโกแลต หนูชอบมากๆเลย สุดยอดผู้ชนะก็คือเชฟ ใช่ฉันคือผู้ชนะ ฉันรู้ว่าฉันเก่งที่สุด และครั้งนี้ทุกคนต้องทำอาหารรูปนก ได้เลยมาเริ่มกันที่ช็อกโกแลต มันอร่อยมากๆ แต่ก่อนอื่นต้องละลาย จากนั้นเอากล้วยมาหนึ่งลูก จากนั้นก็จุ่มกล้วยลงในช็อกโกแลต ทั้งหัวและก็ท้าย สุดยอดเลย เอามาวางที่จาน ต่อไปเป็นลูกกวาดสกิทเทิลส์ฉันชอบขนมที่มีสีสันสดใส ลูกกวาดจะเป็นอุ้งเท้าแล้วก็จะเงยปาก และต้องมีตาด้วยนะ ออกมาเป็นนกเพนกวินน้อยๆน่ารัก จริงไหม มาจัดใส่จานพร้อมกับไอศครีมกัน ลิลลี่ต้องชอบแน่นอน ส่วนฉันตัดสินใจทำเค้กประกอบเสร็จแล้วด้วยถึงเวลาทำของตกแต่ง ตั้งหม้อที่เตา เทเจลาตินลงไปในน้ำ เอาสีผสมอาหารมา หยดลงไปในน้ำสัก2-3หยดแล้วก็คน ส่วนผสมก็พร้อมแล้ว เหลือแค่เทลงในแม่พิมพ์ทรงกลม ฮะ นี่ไง เทเจลลี่ลงไป เยี่ยมมาก ทีนี้ก็รอ2-3 นาที พร้อมแล้ว เอาเจลลี่ออกมาจากแม่พิมพ์ จากนั้นเอาชั้นเจลลี่มาวางที่บนเค้ก สมบูรณ์แบบ ฉันยังมีแม่พิมพ์รูปอื่นนะ เราจะเทนูเทลล่า นูเทลล่าเยอะๆ แบบนี้แหละ พอมันเซ็ตตัวเราจะมีเปลือกช็อกโกแลต ดูสิทุกคน เค้กของฉันดูเหมือนกับตอไม้ สุดยอด บนเจลลี่เราจะวางเป็ดน้อยดอกบัวแล้วก็ดอกกก ทุกอย่างก็พร้อมแล้ว คุณย่าคิดว่าไงคะ ดูสิ โอ้ เค้กสวยงาม ส่วนจูดี้ก็มีไอเดียที่ดีมาก ย่าต้องรีบแล้ว ย่าจะทำมักกะโรนี หั่นพริกแดง เราจะทำหางไก่ ส่วนหัวก็เป็นชีส และจะงอยปากคือแครอท มีดวงตาและนี่ก็คือไก่จริงๆ เอาถั่วกระป๋องมา เทถั่วเขียวที่จาน สมบูรณ์แบบ ลิลลี่ลองได้แล้วจ้า กินให้อร่อยนะ โอ้เจ๋งเลยทุกคนทำได้ดีมาก นี่คือเพนกวินที่ทำจากกล้วย เอาแล้วนี่เราดูน่าเบื่อจัง โห เค้กทั้งก้อนเพื่อหนูคนเดียว ต้องแบบนี้สิ หนูอยากจะเริ่มจากเค้ก มันคงมีรสชาติที่อร่อยมากๆแน่ โอ้มีลูกเป็ดว่ายน้ำอยู่ด้วยมาหม่ำกันเถอะ เป็ดดีมาก ว้าว แล้วตัวเค้กก็วิเศษไปเลย เป็นเค้กช็อกโกแลตสุดเข้มข้น10 เต็ม 10เอาล่ะ แล้วนี่คืออะไร มักกะโรนีไก่เหรอ หางคืออะไรอะไม่อะมันคือพริกไม่อร่อยเลย มาลองนกเพนกวินที่น่ารักกันอ๋อ ทั้งอร่อยและก็ทำง่ายพี่จูดี้ชนะ จริงเหรอ ฉันชนะ มาเต้นฉลองกัน และครั้งนี้หนูอยากได้อาหารที่เหมือนงู น่าสนุกสุดๆเลย แน่นอนจ้ะหลานรัก ฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้ว มาเริ่มจากน้ำเชื่อมช็อกโกแลตกัน บีบลงบนกระดานให้เป็นรูปงู แบบนี้แหละ ทีนี้ก็ติดเยลลี่และมาร์ชเมลโล่ที่ฉันชอบ ส่วนหัวจะทำจากมาการอง และก็มีตาด้วย พร้อมแล้วคุณย่าดูสิคะ โอ้จูดี้เก่งมากเลยจ้า ย่าของหลานก็จะเร่งมือเหมือนกัน ย่าทำแป้งแล้ว มันสมบูรณ์แบบ ปั้นแป้งให้เป็นรูปงู คอยดูนะว่าจะเป็นยังไง นี่ไงล่ะ เรียบร้อย สวยงามจากนั้นก็เอาไปเข้าเตาอบ เพื่อให้งูแสนหวานของเราสุก ปิดฝา แล้วก็ตั้งเวลา โอ้หมดเวลาพอดี ถึงเวลาเอามันออกมาแล้ว อ้อ น่ารักจังเลย และก็มีกลิ่นหอมมาก เอาละ ต้องตัดงูตามยาว นี่แหละ และทีนี้ย่าต้องการส่วนผสมสำหรับแซนด์วิช อยู่นี่แล้วสมบูรณ์แบบ ใส่ชีส เปปเปอโรนี มะเขือเทศ ชีสอีก แฮม ผักกาดหอม และก็ปิดด้วยขนมปังงูอีกชิ้นหนึ่ง นี่ไง เรียบร้อย และก็เพิ่มรายละเอียดให้กับหัวงูสุดยอดแซนด์วิชของย่าพร้อมแล้ว ออกไปก่อนนะ บางทีลิลลี่อาจจะหิวมากก็ได้ มาเพิ่มผักสลัดกัน จัดให้เหมือนพงหญ้า เอาแซนด์วิชมาวาง วิเศษ โอ้ แล้วเชฟทำอะไรเนี่ย นี่คืองานศิลปะอย่ารบกวนค่ะ ฉันกำลังสร้างงู ทีนี้ต้องทาสีทองดูนี่สิทุกคน สีช่างสมบูรณ์แบบ มันดูเหมือนงูจริงๆเลย ลิลลี่ลองได้แล้วล่ะ ย่าอยากบอกว่ามันเหมือนจริงเกินไปนะ กินให้อร่อยนะ โอ้โห เริ่มจากอันไหนดีนะ ทุกอย่างดูน่าอร่อยไปหมด แต่ว่านี่มันคือ งูจริงๆใช่ไหม ไม่หนูไม่อยากโดนฉกนะ โอ๊ย หนูกลัวงูอะ หนูไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกนี่แน่นี่แน่เอาไปเลย เฮ้ย ดูเหมือนว่ามันจะไม่ใช่งูจริง หนูคงกลัวไปเองนะ โอ้โห แล้วนี่คืออะไรอะงูน่ารักจังเลย มาลองกันเถอะ มาการองอร่อยมากๆเลยหนูชอบ แล้วนี่คืออะไร ว้าวแซนด์วิชใหญ่จุง มาลองกันเถอะ อร่อยที่สุดเลย คุณย่าเก่งที่สุด